เมื่อวานมีโยมมาถามบอกว่า <coughs> ได้ตำแหน่งแล้วเป็นทุกข์ ทำยังไงดี ได้ตำแหน่งได้ยศสูงขึ้นแล้วนะ แต่มีคนเกลียดมากขึ้น ก็ เลยบอกว่า ทีแรกนึกว่าไม่ได้ตำแหน่ง ไม่ได้ตำแหน่งก็น่าจะเสียใจเนาะอันนี้ได้ตำแหน่งอะ ก็น่าจะพอใจแล้วนะ แต่กลับโดนลูกน้องว่า โดนลูกน้อง ตำหนิติเตียนคอยเอาไปนินทาคอยไปอะไร ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็อดทนไป แล้วก็ สร้างเหตุ เพื่อให้ศัตรูเนี่ย ทำอันตรายไม่ได้ ก็เลยบอกเพราะอันนี้ก็เลยจำได้ว่าอยู่ในหนังสือภพภูมิหน้า500เหตุปัจจัยที่ทำให้ ศัตรูเนี่ย ทำอันตรายเราไม่ได้ ทั้งภายในภายนอก พอบอกเข้าไปพระสูตรนี้เขาบอกตรงเลยค่ะ เขาเนี่ยชอบมีวาจาไม่ดี อันนี้ผู้เจ้าเน้นไปที่การสร้างเหตุคือวาจา ท่านบอกภิกขุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ได้เป็นผู้ละเว้นการพูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้กล่าวควรแก่เวลา กล่าวคำจริงกล่าวเป็นธรรมะ กล่าวมีอรรถ นะ กล่าวเป็นวินัย กล่าวมีที่ตั้งมีหลักฐานมีที่สุด ประกอบด้วยประโยชน์ เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้ว ย่อมได้มหาปุริสลักษณะข้อนี้คือมีคางดุจคางราชสีห์ อันนี้วางไปก่อน มาดูตรงนี้ว่าย่อมเป็นผู้ที่ศัตรูทั้งภายในและภายนอกกำจัดไม่ได้ ศัตรูจะกำจัดโยมไม่ได้ศัตรูภายในมีอะไรเนี่ยราคะโทสะโมหะ ทำอะไรอันตรายโยมไม่ได้เลย หรือ สมณะ พราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลกกำจัดไม่ได้ โอ้นี่อะไรนี่คือสัมมาวาจานะ เนี่ยโยมสัมมาหนึ่งในสัมมาวาจานะเนี่ยการพูดเพ้อเจ้อเนี่ย อันนี้สงเยอะจังเลย เพราะสัมมาวาจาเนี่ยเป็นอะไรที่ละเอียดต่อจากสัมมาสังกัปปะเลย พอคิดปุ๊บมันจะออกวาจาก่อนเลย ก่อนไปกัมมันตะนะ กัมมันตะเนี่ยยังทีหลัง ปฏิจจสมุปปนธรรมเหตุเกิด อันเป็นไปตามลำดับเนี่ย คือจะคิดก่อนแล้วพูด แล้วค่อยทำ นะ ก็จะเรียงจากสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะแล้วถึงจะเป็นอาชีวะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าอันนี้บริบูรณ์อันนี้จะบริบูรณ์ถ้าอันนี้บริบูรณ์อันนี้จะบริบูรณ์อันนี้บริบูรณ์อันนี้จะบริบูรณ์ไล่ลำดับมาเลย ดังนั้นถ้าคิดไม่บริบูรณ์วาจาก็ไม่บริบูรณ์วาจาไม่บริบูรณ์การกระทำจะไม่บริบูรณ์ และส่งผลไปถึงอาชีวะก็จะไม่บริบูรณ์ เป็นอย่างนี้ ดังนั้นการพูดเพ้อเจ้อนี่ก็ ให้ผลเยอะ เท่ากับการพูดเพ้อเจ้อก็ศัตรูเยอะ แล้วศัตรูทำลาย เราได้ทำอันตรายเราได้ ดังนั้นถ้าไม่ต้องการให้ศัตรูทำอันตรายเราได้อย่าพูดเพ้อเจ้อ คำพูดเพ้อเจ้อนี่ละเอียดเยอะนะดูสิผู้เจ้าบอกเนี่ยลงรายละเอียดเนี่ยคือกล่าวอะไรกล่าวควรแก่เวลากล่าวคำจริง กล่าวเป็นธรรม กล่าวเป็นอรรถ กล่าวเป็นวินัยนะ วาจามีที่ตั้งไม่เหลาะแหละอย่างเงี้ย นะมีหลักฐาน นะมีที่สุดประกอบด้วยประโยชน์ เหมือนอีกสำนวนหนึ่งจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย พูดอะไรแล้วพูดเป็นเรื่องจริงเรื่องมีประโยชน์ เป็นธรรมเป็นวินัย มีที่อ้างอิงนะ อย่างเงี้ยเราพูดเราก็อ้างคำพระศาสดาตลอด คำพระศาสดาก็มีที่มาที่ไปตลอดบอกที่มาที่ไป เหตุปัจจัยมาจากไหนใครทรงจำมากี่พันปีมาแล้วนะมีหมดอย่างเงี้ย นะ ประกอบด้วยประโยชน์ วาจามีที่ตั้งไม่เหลาะแหละนะ ใครๆในโลกกำจัดไม่ได้ ดีนะอันเนี้ยวิบากกรรมตรงนี้ดี การที่จะมีบริวารดีถ้าต่อมาเลย นะถ้าต่อมาก็ การจะมีบริวารดี ทำอะไร ต้องสัมมาอาชีวะ ดังนั้นถ้าเรามิจฉาอาชีวะเนี่ยเราจะได้บริวารไม่ดี แสดงว่าถ้าเราได้บริวารไม่ดีเนี่ย เราคงเคยทำมิจฉาอาชีวะมาก่อน นะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ได้เป็นผู้ละมิจฉาชีพมีการเลี้ยงชีพชอบ เว้นจากการฉ้อโกงด้วยตาชั่ง ด้วยของปลอม ด้วยเครื่องตวงเครื่องวัด จากการโกงการลวง โยมจะเห็นว่าบางทีวิบากอาจจะไม่ได้ส่งผลในเวลานั้น ใช่ไหม อย่างสมมุติเราไปโกงเข้ามาเราไปลวงเขาเราลวงเขาด้วยของปลอมด้วยตาชั่ง วิบากอาจจะไม่ได้ส่งผลใน ทิฏฐธรรมตรงนั้น แต่มันส่งผลมา สัมปรายะ นะในเวลาถัดมาและถัดมาอีกในภพถัดมา พอในภพถัดมาปุ๊บ เราเป็นคนมีบริวารไม่ดีเลย เนี่ย การโกงการลวงเว้นจากการตัดการฆ่าการผูกมัด การร่วมทำร้าย ไม่ได้ทำร้ายเขาโดยตรงนะร่วม ขอแจมด้วยหน่อย เห็นเขาตีกันเราด้วย แหมะหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็คือเข้าไปร่วม นะ การร่วมทำร้ายการปล้น การกรรโชก เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ อันนี้คือพระเจ้าบอกพระองค์เนี่ยละนะละสิ่งเหล่านี้นะ ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ก็คือนัยยะตรงข้ามเลย เมื่อพระองค์เนี่ยละสิ่งเหล่านี้แล้วพระองค์ได้มหาปุริคลักษณะคืออะไร สองข้อ คือมีฟันอันเรียบเสมอ ใครฟันสวยบ้าง <laughs> ช่วยยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มไม่เห็นเพราะใส่แมสกันหมด ไม่เป็นไรไว้รอหมดแมสก่อน นะ มีฟันอันเรียบเสมอ มีเขี้ยวขาวงาม นะ นี่ได้สองอย่าง และ ที่สำคัญคือและย่อมเป็นผู้มีบริวารเป็นคนสะอาด คือมีภิกขุ บริวารเราเนี่ยมีทั้งภิกขุนะ ภิกขุณี อุบาสกอุบาสิกา เทวดา มนุษย์ ถ้าเทวดามาฟังธรรมนี่ก็ด้วยนะ ใช่ไหม อย่างเทวดามาฟังธรรมพระศาสดาเนี่ยเห็นไหม ถือว่าเป็นบริวารแล้วเนี่ย มีศรัทธา มนุษย์ อสูรนาค คนธรรพ์ เป็นบริวารอันสะอาด นั่นคือได้คนดีมาเป็นบริวาร ความเป็นคนดีคือเป็นคนสะอาดคนสะอาดของพระองค์คืออะไร กายสะอาด วาจาสะอาด ใจสะอาด ก็คือกุศลกรรมบท10นั่นเอง ที่ผมเรียกความสะอาดทางกายทางวาจาและทางใจ หรือเรียกด้วยคำคำเดียวว่า ผู้มีความประพฤติเรียบร้อย คำเดียวนี่โหแต่ยากมากเลย บอกโอ้เธอเป็นคนเรียบร้อยนี่ ไม่ธรรมดานะ ถ้าบอกเธอเป็นคนเรียบร้อยนี่เธอมีกุศลกรรมบท10นะ ไม่ง่ายเลย แต่ในความเรียบร้อยของพระองค์เนี่ย มาตรฐานสูง อันนี้คือผลวิบาก วิบากคือผล วิบากของกรรมคือผลของกรรม นี่ที่กรรมจะส่งผล อันนี้ก็น่าสนใจอีกอันหนึ่งลองดูว่าเราทำวิบากอะไรแล้วจะได้ผลอะไรอีก วาจาของเราเนี่ยผู้อื่นเอื้อเฟื้อเชื่อฟัง คนจะฟัง เราเนี่ยคนจะเชื่อฟังถ้อยคำเราเนี่ย เราต้องสร้างกรรมอะไร เพราะบางทีเราพูดอะไรไปเนี่ยคนเขาไม่ฟังเนาะ เนี่ยก็อย่าไปโทษเขาโทษกรรมเรา เวลาพูดแล้วพออ่านพระสูตรนี้แล้วไม่โทษคนอื่นหรอกโทษเราเอง เรามันทำกรรมไม่ดีมาพูดอะไรใครก็ไม่เชื่อนะ แต่ถ้าพูดแล้วโอ้มีแต่คนเชื่อเชื่อเชื่อเฮ้ยกรรมมันดี นะ นี่เป็นอย่างนี้ นะ ภิกขุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ได้เป็นผู้ละเว้นการกล่าวคำหยาบ สัมมาวาจา ข้อคำหยาบ ข้อเดียวยังส่งผลขนาดนี้ <laughs> คิดดู นะ ข้อเดียวนี่ส่งผลเยอะเลย นะ เป็นผู้ละเว้นการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เป็นสุขแก่หู อีกสำนวนหนึ่งใช้คำว่าสนอโสต เป็นคำที่สนอโสต ไพเราะสนอโสต อันนี้เขาใช้คำว่าเป็นสุขแก่หู หูเสียงมากระทบแล้วหูมันมีความสุขอะนะ เป็นที่ตั้งแห่งความรักซึมซาบถึงใจ นะเป็นคำพูดของชาวเมือง นะเป็นที่พอใจและชอบใจของชนเป็นอันมาก นะเป็นคำพูดที่ชาวเมืองเขาฟังแล้วมัน แหม นะอีกสำนวนหนึ่งเขาเรียกเป็นคำฟูใจ ฟังแล้วฟูใจ เกิดความรักซึมซาบถึงใจ เป็นสุขแก่หูไม่มีโทษ เป็นที่พอใจและชอบใจของชนเป็นอันมากของมหาชนนั่นเอง เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ย่อมได้มหาปุริคลักษณะสองข้อ คือมีลิ้นอันเพียงพอมีเสียงเหมือนพรหม พูดเหมือนนกการวิก มีลิ้นอันเพียงพอ ลิ้นของมหาบุรุษนี่ เป็นยังไง ถ้าเอาลิ้นออกมาแตะหน้าผากได้ ยมถึงไหม ถึงกันไหม ใครเอาลิ้นแตะหน้าผากได้บ้าง มหาบุรุษมีลิ้นเพียงพอที่จะแตะหน้าผาก นะ ไม่สามารถ นะ มีเสียงเหมือนพรหมพูดเหมือนนกการวิก เสียงเหมือนพรหมเนี่ยพรหมมีเสียงยังไง วันนั้นแคปหน้าจอไว้นิดหนึ่งเนี่ย ลองดูพระสูตรนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสนังกุมารพรหมได้กล่าวเนื้อความนี้เสียงของสนังกุมารพรหม ผู้กล่าวเนื้อความนี้ประกอบด้วยองค์8ประการคือแจ่มใสหนึ่งชัดเจนหนึ่งนุ่มนวลหนึ่ง น่าฟังหนึ่งกลมกล่อมหนึ่งไม่พร่าหนึ่ง ลึกหนึ่งกังวานหนึ่ง นะ อันนี้กังวานเพราะไม่ สุนังกุมารพรหมไม่อาศัยไม่ นะ อันนี้ไม่เหมือนแน่เลย ไม่ อุปกรณ์ดี เลยเสียงเลยดี นะ ก็สนังกุมารพรหมย่อมยังบริษัทเท่าใดให้ทราบเนื้อความด้วยเสียงของตน กระแสเสียงก็ไม่แพร่ไปภายนอกบริษัทเท่านั้น ต้องการให้ฟังได้เท่าไหนก็อยู่เท่านั้น ไม่หลุดออกไปด้วย นั่งห่างกันเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ยิน นี่ พรหมแน่นอนนะ แล้วเปล่งเสียงไปได้ถ้าที่พระอานนท์คุยให้ฟังก็คือพันโลกธาตุ นะ แล้วก็ถามว่าผู้เจ้าทำได้ขนาดไหน ผู้เจ้าบอกนั่นมันสาวก <laughs> ใช่ไหมนี่ แม่ จะมาถามผู้เจ้าทำได้แค่ไหน นะ ผู้ใดประกอบด้วยองค์8ประการอย่างนี้ผู้นั้นท่านเรียกว่ามีเสียงดังเสียงพรหม หนึ่งคือลายเสียงแจ่มใส สองชัดเจน สามนุ่มนวล สี่น่าฟัง ห้ากลมกล่อม หกไม่พลาด <coughs> ถ้าแค่แอมนี่แล้ว นะจอดไปหนึ่งแล้ว <laughs> ใช่ไหม มีเสียงลึก กังวาน ไม่ครบนะ <laughs> ดูแล้วยังไม่ครบ <coughs> ทีนี้เราก็ลองไปดู ปุพกรรม นะ ว่า ถ้าเราเว้นจากการกล่าวคำหยาบเนี่ย นะเป็นวาจาไม่มีโทษเป็นสุขแก่หูเป็นที่ตั้งแห่งความรักซาบซึมถึงใจ นะซึมซาบหรือซาบซึมเนี่ยนะเป็นคำพูดของชาวเมืองเป็นที่พอใจชอบใจของชนเป็นอันมากหรือมหาชนนี่ นะ ได้ผลกรรมอะไรพระองค์บอกว่าย่อมเป็นผู้มีวาจาที่ผู้อื่นเอื้อเฟื้อเชื่อฟัง คือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ เอื้อเฟื้อเชื่อฟังคำพูดของเรา เห็นไหม มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์เห็นไหม มีประโยชน์มากเลย เอาเฉพาะกรรมที่เด่นๆนะ ถ้าเป็นผู้มีบริษัทไม่กระจัดกระจายล่ะ ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่กระจัดกระจายเป็นยังไงน้อ นะ คือเข้ากันด้วยดีหรือเปล่า หรือว่า รวมกลุ่มมีสมาคมที่ ใหญ่โต เป็นปึกแผ่นไหม นะสมมุติปั๊บประมาณนั้นดูว่าผู้เจ้า สร้างกรรมอะไร ผู้เจ้าบอกว่าเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนเป็นผู้ไม่ถลึงตา ไม่ขอนควัก ไม่จ้องลับหลัง มองดูตรงๆเป็นผู้แช่มชื่นมองดูตรงๆมองผู้อื่นด้วยสายตาอันแสดงความรัก เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้จึงได้มหาปุริคลักษณะสองข้อนี้คือ มีตาเขียวสนิท มีตาดุจตาโค เขียวสนิทนี่ ต้องนั่นนะ ต้องไปดูบาลี บาลีใช้คำว่าอภินีลัง นะนีลังแปลว่าเขียว เราสแกนคำว่านีลังออกมาแล้วเยอะแยะเลย คำบาลีที่ว่านีลังเนี่ย เกือบทุกพระสูตร 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคำว่าเขียวหมด นะ ได้สีเขียวนะแสง สีเขียวอะไรอย่างนี้ อภิแปลว่ายิ่งเขียวอย่างยิ่งคือ ไม่เขียวตรงๆอ่ะ เขียวเข้ม เขียวเข้มอภินีลังฝรั่งจึงใช้ คำใน การแปลของเขาว่า deep blue eye นะ สีเหมือนทะเลลึก ถ้าเราไปทะเลลึกๆเนี่ยเราจะเห็นว่า มันออกเป็นเขียวเข้มจนเป็นน้ำเงินน่ะ เหมือนกึ่งน้ำเงินจะน้ำเงิน จัดก็น้ำเงินแท้ก็ไม่เชิงแต่เราจะรู้เลยว่าโอ้นี่ทะเลลึกมาก นะ ดังนั้นถ้าใครเคยนั่งเรือออกไปไกลๆ จะเห็นเลยว่า น้ำทะเลจากสีเขียวใสเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เขียวเข้ม นะเหมือนสีน้ำทะเลลึก ก็คือ เรียกว่าอภินีลัง นะ นี่คือลักษณะ สีในตาของพระพุทธเจ้า อภินีลังสีของในตาของผู้ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษ และเราไปเช็คใน ลักษณะสีของดวงตาของมนุษย์ในโลกเนี่ย สีของดวงตาที่หายากที่สุด ในมนุษย์ก็คือสีน้ำเงิน ดวงตา Deep Blue Eye เนี่ยสีเนี่ยหายากที่สุด มีน้อยที่สุด ดังนั้นคนที่จะมีดวงตาสีอย่างเงี้ย คือได้บุพกรรม สร้างกรรมที่ดีมาเนี่ย ในลักษณะอย่างเงี้ย นะก็คือไม่ง่ายเหมือนกัน น้อยน้อยมาก ส่วนใหญ่เราจะเจอฝรั่งตาสีเขียวนี่ก็มีนะมีเยอะพอสมควรก็เห็นตาสีเขียวก็สวยแล้วล่ะ แต่นี้น้ำเงิน ออกน้ำเงินเขียวเข้ม นะ อันนี้เรื่องของกรรม ลักษณะนี้ที่พูดมานี่หลายข้อนี่กรรมทางวาจาทั้งนั้นเห็นไหม กรรมทางวาจาแล้วก็มีเรื่องทางอันนี้มามีทางกายละ นะ เรื่องของตา กรรมทางวาจาที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของคำหยาบคำเพ้อเจ้อ นะคำเพ้อเจ้อนี่ส่งผลให้เรา มีศัตรูเยอะ ศัตรูทำลายเราได้แต่ถ้าเราไม่พูดเพ้อเจ้อศัตรูจะทำลายเราไม่ได้ ส่วนมิจฉาอาชีพนี่บริวารเป็นคนสะอาด <coughs> นะ อันนี้ก็คือโยงจากคำถามของโยมเมื่อวาน ที่เขาได้ตำแหน่งได้ยศสูงขึ้นแล้วแต่ทำไมมีศัตรูเยอะขึ้นมีแต่คน นินทาว่าร้ายไม่ ชอบเขาเลย พอบอกปุ๊บเนี่ยเขานึกถึงกรรมเขาออกเลยว่า ใช่ค่ะดิฉันอย่างนี้เลย นะ ฉันเนี่ยชอบพูดเพ้อเจ้อพูด กระแนะกระแหนคนอื่นนั่นโน่นนี่ เดี๋ยวจะเลิกละ สามีบอกว่าผมมาเตือนหลายหนละไม่เชื่อ อาจารย์พูดทีเดียวเชื่อเลย <laughs> อันนี้เพราะศรัทธาไงคนพูดเรื่องเดียวกันแต่ถ้าเขาไม่ได้ศรัทธาเขาก็ไม่เชื่อ แต่พอคนที่ศรัทธาพูดเรื่องเหมือนกันเลยนะคำพูดเดียวกันเขาเชื่อ เพราะเขามีศรัทธา นะ <laughs> ดังนั้นเวลาเราจะให้ใครเชื่อเราก็พาไปหาคนที่เขาศรัทธา ถูกต้องไหม แต่ถ้าเราพาไปหาคนที่เขาศรัทธาเนี่ยคนศรัทธาเขาพูดบอกสอนเขาก็จะเชื่อไง เห็นนะ อันเนี้ยวาจาที่จะทำให้คนเชื่อไม่ง่ายเนาะ พ่อแม่บอกสอนลูกจนโอ้โห แม่บอกว่าปากจะถึงรูหูนะ <laughs> ลูกก็ยังไม่ค่อยเชื่อ คนแต่ก่อนก็เลยเอาลูกมาฝากพระเลี้ยง นะ แล้วก็เป็นยังไง ลูกติดยาลูกเมาลูกดูดบุหรี่เยอะลูกเกเร นะจับมาเข้าวัดให้หมด วัดเลยเป็นแหล่งรวม ของเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายเต็มไปหมดเลย นี่คืออดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ นะฝึกลูกไม่ได้แล้วหมดสภาพแล้ว เอามาฝากหลวงพ่อฝึกนี่แหละ <laughs> หลวงพ่อเลยรับแต่เสือสิงห์ทั้งนั้นเลยมาอยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้เราก็พยายามรับคนดีๆ <laughs> นะ คน แบบไอ้คนดียังฝึกยากเลย เอาคนไม่ดีมาฝึกนี่